โอ้ย หลานผู้ข้า ม่วนหลายจนหลับพี่น้องเอ้ย คือหลับง่ายแต่บัดสิหลับพอหลับโลด บุญบ้านเฮาคอยกินคอยม่วนนะพี่น้องค่ะ ยาวไปยาวไปค่ะ ผู้เมากว่าหมู่ก็คือนางเฒ่านะคะ เฒ่ากว่าหมู่แล้วก็เมาก่อนหมู่แล้วค่ะ เริ่มเก็บทรงบ่อยู่แล้วโพด
ฝากถึงเสี่ยกุนะฮะ นอนน้อยแต่นอนนะ
เจ๊อำมาลากับบ่าวเป้กับเฮาก็มาพี่น้องเอ้ย
เมื่อก่อนเต็มร้อย ช่วงนี้นอนน้อยเลย
เสียงเพลงเสียงลำแน่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ตอนนี้ก็ได้ที่กันแล้วนะคะ ดับทุกข์กับเหงาบ่อยๆ นางอะ ว่าไงเพื่อน ว่าไง มึงไม่มีอะไรมาแฉกูหรอ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ เมากันหรือยังคะ
โอ้ย อยากจะเป็นโซโตเนี่ยก็ไม่ได้นะ
ยังบ่เมาบ่ บ่แม่นพอเมือแล้วบ่ หมดเงินซื้อเบียร์แล้วได๋ เจ๊อำมาลากะเฮากะมาค่ะพี่น้อง เฮากะไปธุระมาค่ะ เบิดมื้อ อันงานมื้อนี้กะสิอันแปลกหูแปลกตาแน่น้อยนึงค่ะ เจ๊อำมาลามื้อนี้ งานบุญบ้านเจ๊ศรีเพิ่นสิเสงี่ยมแน่จักหน่อยนะคะ พี่น้องคะ เพราะว่าเพิ่นสิมาเบิ่งหมู่เบิ่งคู่ค่ะ หมู่เมา เพราะว่าหมู่ก็บ่ได้เป็นผู้อื่นผู้ไกลดอกค่ะ ข้างๆ นี่แหละค่ะ
แม่ลูกเป็นผัวนะแต่สาวสวมตัว
แม่นบ่
เออ
เหรอ
เจ้าได้นะคะ
เนี่ยคือสวย
ค่ะ
คือสวยแต่ว่าสู ถ้าพ่อเขาได้ผัวดอก เขางามอะไรได้นี่นะพี่น้องเอ้ย อันยา มึงถ่าย
นางพัดย่านลื่น นางบ่อยากยอมแพ้อำมาลา นางว่า อ่ะมึงแน่จริงมึงหอมแข่งแม่มึงอย่าเขาหอมมึงบ่มึงต้องหอม
สอกอะไรห้ามึง อย่ายอมสิอย่ายอม
เออเขาเบิ้งเขากอดกัน นี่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 เออมึงนะบอกแม่นคู่แท้มึงนะคู่สตอนี่คือคู่แท้
เฮ้ยให้เป็นกูนะกูตีแล้วกูอายเขา
แมน
โอ้ เร็ว เขาน่ะ
คู่แท้ต้องแบบนี้
โอ
ก้ล้าเล่นกล้าแสดง
แม่
ถึงจะโด่งดังได้นะคะ
ความ
ถ้าดัดจริตก็โด่งดังไม่ได้นะคะ
ค่ะ
นักแสดงจ้าไม่ใช่นักแสดงกำมะลอนะคะ
<laughs>
เห็นบอกเขาเบา
นานจะเป็นบริหูเมืองโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนักแสดงนั้นต้องรับได้ทุกอย่างนะคะ
แม่นนี่นี่เฮ้ยตบไปเฮ้ยตบไปตบไปตบตบอีนี่ก็เก็บบาทอย่างเดียวเลย
กูแสดงซื่อๆ
แสดงก็แสดงมาดิ
เฮ้ยมันแอบแฝงเฮ้ยมันแอบแฝง
เขาแต่รับกูนะ โต
มึงนะหับได้แต่เขาหับบ่ได้เมียเขาก็หับบ่ได้
ผัวเขานะฮับได้แต่เมียน่ะนับบ่ได้
มึงถามผัวเขาแล้วบอกมันไม่อยากฝืนใจซื่อๆเอาอีกแล้วเฮ้ยเอาอีกแล้วตบตบไปเฮ้ยตบไปเฮ้ย
เก่งเก่งหนึ่งตัวหล่อหอมผัวหมูนี่
เออมันผัดเก่ง
กูบ่เบิร์ไอ้เอ้
มันผัดงาม
ยบ่ได
เฮ้ย้ นางบ่ได้แล้วชี้หน้าปักนั่งลงบ่ได้เดียวนี้นะ
อ่ะบ่
คือเก่าคือเก่าแต่เก่านั่งติดใจยุ้มเลยนะคะ
บ่ให้กูถามแน่ ให้กูถามมึงเนี่ยมันมีอีหยังอัน
อ่ะ มึงมีความลับที
คือเมื่อนี้โอ้ ยนางบอบเฮ็ดอะไรก็ได้ค่ะ
มันเก็บความลับกู
สู้
ระวังตีนไก่นั่งยุ้มเด้อน างบอกกล้า
บ่ได้อิสาหมู่ดอก
เฮ้ยมันผัดเก็บความลับกันได้บัดกูมันบอกคือบ่เล่าให้กูฟังจักเถื่อบัดมันขกล้าเล่าให้อีเฒ่าฟังไม่สู
พี่น้องคะเริ่มเมาแล้วก็เริ่มคายกันแล้วค่ะซ้ำพี่ปอบค่ะออกปากแล้วเออ
อาคุ
ก็ไว้ใจมันน่ะนะแล้วบอกความลับให้มันฟัง
เออ
เออ
บ้านนี้มันเก็บความลับทุกวันไม่หยอดช้อนนะติมันบ่เล่าแต่มันสิมาข่มเหงสึกเด็ก
<laughs>
มึงควรหูมึงยังสิคบมันต่อไปบ่
อันบ่ ความลับน่ะฉันเก็บไว้แต่ว่าฉัน
มีการข่มเกิดขึ้นประมาณนี้
บอกคือคันสั่นก็บ่ได้นะคะ มันตีครัวฉัน
อ่ะบ่
เออ เธอก็เห็นอยู่แต่ก่อนมันตีไก่ยุมเลยนะคะ
เอาบ่ สมมุติว่าแล้วไปหยุม
ขนาดไปดำนาซอยมันนะคะ ไปยืนขนาดมันหยุมเลยค่ะ ฉันบ่ทันได้เฮ็ดหยังอยู่
อ๋อ สมมุติมันบ่กล้าหยุมแล้ว
พอฉันก็เอาคืนตัวน้อย
มึงหาซะ มันจบเลย เออ แสดงว่าความลับนี่สั่งยิ่งใหญ่เสียเหลือเกิน
นางมีไหม
ซักจะอยากฮู้แล้วแหละ
บ่ได้ฮู้นำฉันดอก
อ่ะบ่
เออ เพิ่นจะเก็บความลับไว้
อ่ะ เมื่อนั้นมึงยังบอกว่าได้ตอนเมา นำกูอยู่
ฉันไม่ได้บอกว่าได้เด้อค่ะ
มึงบอก
เออ ฉันว่าตอนเมาซื่อๆ
อ่ะ ก็บอกกะตอนเมาก็คือบอกเลยว่าตอนเมา
ตอนเมาน่ะนางโทรให้ฉันฟัง
อ่ะบ่
เออ
อ๋อ
นางมักระบายตอนเมาแล้วนางนี่พัดถ่ายคลิปไว้ นางนี่พัดบ่ฮู้เมื่อ
ฉันบ่ได้ถ่ายคลิป ฉันบ่ได้ถ่ายคลิป
เอาถ่ายคลิปเป็นหลักฐาน
อันนั้น อันเก่า อันนั้น อันใหม่ อันใหม่ อันนี้นะเฮ้ย
ลิ้นเริ่มห่อแล้วค่ะ
เออ
อันตอนที่ถ่ายคลิปนะ
โอ้ย อันนี้กันนะ
ตอนที่ถ่ายคลิปน่ะอันใหม่ แต่ว่าโทรศัพท์น่ะก็เจ๊งไปแล้ว ก็บ่ได้มีความลับ ก็บ่ได้มาเฮ็ดหยังนะ แต่ว่าความลับใหม่นะ
คำพอคู่มื้อนี่มันเฒ่าเว้ามันบ่ค่อยกัดบ่ค่อยโต
เออ ต้องสังเกต
มีความลับ
เมื่อก่อนนะสิกล้าบ่คะ ว่าแต่เฮือขึ้นนะหยุ่มโลดค่ะ คือมื้อนี้โอ้ยตบหัวก็ได้ค่ะ
นางผัดเลิศสู่ นางมีความพรมได้
บอกให้เว้า ซ้ำนี่ก็ซ้ำมาเว้าแล้ว
โอ้ย โอ้ย
ซ้ำเว้านี่เว้าให้เขาดิ
สู มื้ออื่นน่ะ เจ้าบ่าวพัดสิเมือบ้านเจ้าสาว
ก็บ่ได้เป็นหยัง นางได้สามเทื่อแล้ว
ห่ามึงให้กูเว้าดิ ห่าต้มตับ
กูเสือก่อนนะเด้สัน
โอ้โห กูจะเว้าอิหยังกูก็ลืมเลยเด้น่ะ
ความจำสั้นน่ะ
จูนซะก่อน
เออ
เฮ้ย จูนให้เขาหน่อย
มึงจะ
นี่น่ะก็บ่ได้มีอารมณ์ร่วม
เขาก็บ่ได้มีอารมณ์
กูน่ะฮีขึ้นอยากตายแล้วเดี๋ยวนี้นะ
สิ สรุปเอาผัวหรือเมียกินยาคุมนะ
เมีย
ยังเลยเนาะ
เมียผัวอยู่กิน
เฮ้ย เอาน้ำแข็งเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ย
นั่งทางใจได้
บ่ได้มีอารมณ์ร่วมจักอย่าง
คันกูได้ไปนี่ กูได้ไปนี่ปีหนึ่งกูสิได้จักเทื่อบ่ขนาดนี้นะ สิบ่ได้
ปีละเทื่อก็ย่านยากพี่เจ้เอ้ย
เอา
เฮ้ย กูว่าจังซี่นะ มึงจะเอาก็อย่าหาไม่รู้
เออ สู้คู่นี้ก็บ่ได้ดิ คู่นี้นะ ให้หอมเขาก็หอมกันโลดนี่นะ เอาหอมอีกด้วย เฮ้ย จะได้เมื่อแล้วก็หอมแก้มนะเฮ้ย เอาหอมหอมหอม นี่ ของแท้ต้องแบบนี้ เออ
มึงจะหอม เออ ปากโลดมันจะได้
เออ นี่แหละของแท้ เออ นี่แหละเขาเอิ้นว่าของแท้
จริงทำจริง
ของแท้บ่มีสตอนะคะ บ่ค่อยได้ซื้อสตอมันแพง บ่ซื้อกินดอกสตรอเบอรี่มันแพง กินหมากแตงโมก็พอ
เฮ้ย อันนั้นนะ พยายามปั่นกระแสแต่ว่าผู้ชายก็บ่ได้เล่นนำ เออ
กระจบเกม
ก็คือว่าหั่นแหละ มื้ออื่นผัวนางก็สิเมือ
ปั่นให้ตายก็บ่ขึ้นค่ะ
ฉันบอกว่ามักเฮ็ดออกต่อหน้าประชาชนอันหลวงหลาย
เออ สมมติจะมาลักเอาอันนั้นก็ไปไว้ในห้อง
ลักเอาเคไว้ไปบนห้องเฮ้ย สะพอหัดเด้อ
ยาสีฟันอีไตหลอด อย่า อย่านะ
กูลักไว้แล้วนะ
ฉันหยุดแล้ว
หยุดเอาให้มันแพงเลย หาซื้อยาก เก็บไว้เฮ้ย มันหาซื้อยาก เก็บไว้ใส่กระเป๋าเอาไว้โลด เออ หาซื้อยาก เออ
พี่น้องคะ ใครที่ฝากยังมาให้อามาลาก็อย่าลืมเควายมาให้นางเลยเด้อ
มันหาซื้อยากก็แล้วดัน
บ่มีบ่เฮ้ย
หาซื้อยากแพง
ใส่ตอนได้ตุ้ยใส่เลย
บ่ได้ว่ามึงว่าก่อน
เฮ้ย เฮ้ย หยัง
รุ่นมึงน่ะบ่ต้องใส่อีหยังค่ะ มันเลิงแล้ว
รถไฟก็ไปอวยกันยังได้
ฉายา
เลิงนภาค่ะ
เฮ้ย ฉายาเลิงนภายังบ่สู้ฉายาตกเถียงนา
นี่
เออ อันนี้ตกเถียงนา
กูก็ว่าเฮ็ดบาปหลาย
ฉายาจริงน่ะ ห่มผ้าเหลืองตกเถียงนานะคะ
กูก็จะว่าเฮ็ดบาปหลาย อย่ามาล่าจ้องให้เกือบตาย
ห่มผ้าเหลืองตกเถียงนาคือยี่ห้อของนางนะคะ
กูตกเถียงค่ะ นางจองไว้ค่ะ
เอาบ่ เออ จองผ้าเหลือง ผ้าเหลืองเลยห่มมึงไว้
จองแขนกูติ ไป
นางผัดงาม
เฮ้ย
ชูเปลี่ยนกันบ่
บ่ได้เปลี่ยนกัน นางก็รอรุ่นเด้ นางก็
รุ่น มีการรุ่นอีก
โอ้ย นางรุ่นแบบสุดๆ น่ะ เออ
มึงได้ท่าใดแน่
โอ้ย ทุกท่ามึงเลยนะ กวางเลี้ยวหลังกูก็ได้
แนวใดเฮ้ย กับกวางเลี้ยวหลัง
อ่ะ มึงสอนให้มึงเบิ่งหน่อยหรอ
อ่ะ กวางเลี้ยวหลังคือยังสู้กูซะอยากรู้เลยนะ
มันคือหมาเลี้ยวหลังบ่ หมาเลี้ยวหลัง
เฮ้ย กูอยากรู้เรื่องท่ากวางเลี้ยวหลังเลยนะบัดนี้นะ
มันนี่ระไดกวางเลี้ยวหลัง
มันต้องมีคนอันสาธิตนะ มาแม่เฒ่า
เฒ่าคนอยู่พี่ เฒ่าคนอยู่พี่ เฒ่า
เขาบ่อยากกินกวางเฒ่า
บัดเฒ่ามันเริ่มย่านอะ เขาบ่อยากกินกวางเฒ่าเขาว่า
กวางเฒ่า
อันบัดผัวเพิ่นเพิ่นมักกินแต่ก้อยฟาด บ่มักกินกวาง
บ่มักกินกวางเฒ่าแล้ว บ่ไหวแล้วกวางเฒ่านี่นะ
อ้างทางใจ
พี่น้องค่ะ เอาเป็นว่ามื้อนี้ก็ถือโอกาส บ่แม่น
บ่ได้ เอา
อันซิ่งหน้าน่ะเป็นพุดพุดหานี่
นางน่ะสายปาด
อันปาดหน้าเก่งเก่งเก่ง
บัดคันคองนางน่ะ 2 ชั่วโมงก็ยังบ่จบ
<laughs>
ได้ค่ะนางชายเพื่อสอง
ดารา บ่ได้รายการได้บัดนี้นะ
แล้วก็ปังนะคะ ปังค่ะ หากินสลอดแสแหล่น้ำมูนี่ปังปัง
โอ้ย จักผู้ใดล่ะค่ะ
แม่กูถ่ายอยู่งานกูแหน่เว้ย มีจะได้เบิ่งเว้ยปังเด้ สิปังอีหยังของบริษัทแดง มีแต่ใส่แต่ลานน่ะกวดขี้เหงื่อนะคะ
เฮ้ย คันว่ากล้องล่มแล้วเอาขึ้นมาถ่ายไปต่อได้
บ่ตายค่ะ
คันนั่งกินข้าวหันหลังใส่
สบายดีพี่น้อง ไม่ได้กินข้าวหันหลังไง
กินแล้วหรอกกะ กินแล้วหรอกกะ
ไปแล้ว บ่แม่น
ฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง จบแล้วสู
สวัสดีค่ะ แล้วก็ปิดครับ
อยู่เฮือนกันน่ะ แม่สอนว่า เวลากินข้าวนะห้ามเว้า
บอกกินข้าวเธอกับเอกลักษณ์ สบายดีพี่น้อง สุขุสุขคนนะกะหันหนีนะกะ หาแนวเอก
เอกลักษณ์ของนาง
เอกลักษณ์ แต่ว่าอันแม่ฉันว่า เวลากินข้าวนะห้ามเว้ากัน
เออ บ่ มันคลำ
กินข้าวแล้ว
เออ มันคลำ เออ มันคลำ
มันบ่ปากมันคือจมซะ
มันคือบ่ฟ้าวแล้วซะเนาะ เฮ้ยดีว่า
อะไรเจ็บ
อย่างทางใจ มื้อนี้ก็ถือโอกาสเลี้ยงบ่าวเป้เลยนะคะ พี่น้อง แล้วก็ฉลองงาน
แม่น
สมรสใหม่
มื้อนี้ก็สิให้คู่สมรสใหม่เพิ่นเมาแหน่จักหน่อย แล้วก็สิเอาเข้าเฮือนหอ เพราะว่า KY ก็มีพร้อม
คันจังซั่นก็เปิดปฐมฤกษ์ที่จ้ะ
<laughs>
ระวงบ่
เออ ปฐมฤกษ์
จักหน่อย
เนื้อคู่กันแล้วก็คงไม่แคบ
บ่ ฉันสิร้องอวยพรกะ
เหรอ
อ่ะ อวยพรบ่ค่ะ
สุขสันต์วันดี เจ้ามีพิธีวิวาห์ เส้นใจแห่งคำสัญญา เพราะมาถึงเวลาแล้ว
น้องเองเนี่ย
ของรักร่มเย็น ได้เป็นผัว
ทิดเมียแก้ว
สองฝ่ายตกลงกันแล้ว พาขวัญจึงถูกเชิญมา บ่าวสาวสัญญา
สัญญา
ต่อหน้าผู้มาร่วมงาน
ต่อไปเท่าไหร่
เอาไปว่าซ้ำนี่แหละค่ะ
อันนี้ก็สิได้อำลาพาจากเด้อพี่น้องเด้อ จะได้กะมื้อนี้เฮาก็สิ มื้ออื่นเฮาก็สิไปส่งบ่าวเป้แหละเนาะ ให้เพิ่นกลับบ้าน จะได้ก็ฝากพี่น้องติดตามเพิ่นแหน่เด้อ ฝากไปติดตามถึงเพิ่นนะคะ
อย่าพาให้กูฝากลูกฝากผัวนี่
อ่ะ ฝากผัวบ่ อ่ะ ฝากผัวสักกะได
ก่อนอื่นเมิดกะฝากเบิ่งเพิ่นเด้อค่ะ
ส่องบ่าวไส้เด้อ พี่น้องฝากติดตามเด้อ อันนี้คือผัวเจสีนะคะ อันนี้คือผัวเจสี หรือฝากติดตามเพิ่นได้นะ ฝากติดตามเพิ่น เพิ่นผ่านเนี่ยจ้าพี่น้องจ๋า แล้วก็อย่าลืมบ่าวเป้นะคะ เพิ่นกลับไปอยู่บ้านอยู่ซองเพิ่นแล้วล่ะพี่น้อง
อารมณ์บ่ได้ไผสิเข้าเบิ่ง หน้าตาคือเชยเชยชาแบบนี้
นี่
เบิ่งบ่ได้อารมณ์เสียบ่ได้กดเข้าไปเบิ่ง
<laughs>
ค่ะ จะได้ก็ขอบคุณหลายๆ
แม่น มื้อนี้ก็สิเป็นมื้อเลี้ยงส่งบ่าวเป้เนาะ ที่เพิ่นได้มาร่วมกับทีมงานของเจอำมาลากากี คือทีมงานของพวกเฮานั่นเอง แต่ว่า
แสดงค่ะ นั่นคือเรื่องจริง
แม่น อาจจะเป็นเรื่องจริงหรือการแสดงเฮาก็บ่ฮู้เนาะ ในส่วนของทีมงานเฮา ผู้ใดเข้ามาในทีมงานเฮาก็ยินดีต้อนรับ แต่ว่าในการอยู่ในทีมงานของเฮาก็ต้องรู้จักการแสดงนะครับ
มึงหยุด
เป็นสิ่งที่ดี จักแต่กูก็เว้าให้นี่นะ ก็อย่าลืมติดตามพวกเขาเด้อ ทีมงานหุ่นหูสยองศิลป์ ทีมงานเจอำมาลากากีนั่นเองเนาะพี่น้องเนาะ ผิดพลาดหยังก็ขอโทษขออภัย จะได้ก็ฝากเป็นแรงเชียร์ให้ทีมงานของเฮาเนี่ยเด้อจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีสุขุสุขคน อย่าลืมติดตามช่องบ่าวไซแล้วก็ช่องบ่าวเป้ เป้บ่าวลาวบ้านนาเนาะ จังใดก็อย่าลืมติดตามเด้อจ้า แล้วก็อย่าลืมช่องเจออด้วยนะจ้า สวัสดีค่ะ